สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 18 สิงหานะครับ วันนี้เรามีผลไม้มาขายเหมือนเดิมนะ ไซมัสวันนี้ช่อใหญ่นะครับ 120 บาท พุทรากล่องละ100ครับ หมุนนิ้วแม่มดนี่นะครับ โลละ180ลูกไหนก็มีนะครับโลละ60 บาท แดงไลท์ครับสวยๆสดๆโลละ120ไข่ปลาก็มีครับ สวยช่อแน่นๆเลย โลละ80 บาท ส้มไต้หวันนะครับ โลละ100หวานเจี๊ยบนะครับส้มไต้หวันเนี่ย ทับทิมยังมีนะครับ แอปเปิลก็มี พิกัดที่เดิมนะครับ หน้าร้าน CA Beauty 4แยกปราณบุรีนะครับ อุปกรณ์เสริมสวยเครื่องสำอางทุกชนิดราคามิตรภาพ และพิกัดวงเวียนเทศบาลปากน้ำปราณบุรีครับ สวยสดงดงามครับ